สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่ลูกค้าก็ใช้ได้เลยครับ งวดที่แล้วมี เอฟ ซี สงสัยถามว่าแล้วบิลเปล่ารู้ได้ยังไง ก็คือบิลเปล่าเนี่ยก็เป็นการจองคิวไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ แม่ค้าจะถาม
ใช่ค่ะแล้วบางทีเหมือนเหมือนบางทีถ้าหนูจำได้หนูเสียบบิลเปล่าไว้หนูก็จะนั่นแหละทำทำตามที่หนูจำได้เลย
ครับ ก็คือท่านจะไม่พลาดคิวแน่นอน ดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ทำจากล่างขึ้นมาครับ
มาม่าแยกเส้นสองค่ะลูกค้า อ๋อจ้าจ้าจ้าเผ็ดน้อยจ้าจ้า
เส้นที่ไม่เผ็ดค่ะ
จ้าจ้าหนูกำลังทำให้จ้า ลวกอยู่จ้าลูกค้าแป๊บนึงนะ ร้อยสี่ ใจเย็นๆนะคะ ขอแม่ค้าเห็นฝนแล้วตื่นเต้นทันที ฝนมาลงอีกแล้วค่ะ
ไม่น่าถึง
ไม่เผ็ดไม่เค็ม เปรี้ยว จ้า เอาออกเปรี้ยวหน่อยนะคะได้จ้าได้ ไม่หมูไม่เผ็ดไม่เค็ม คนกำลังเยอะเลยนะถ้าฝนไม่ลงนะพี่นะหนูขายดีวันนี้
วันอาทิตย์ปลายเดือนด้วยเนาะ
ให้มันสุกนิดนึงค่ะ หนูอ่านคิวให้ฟังใหม่นะคะลูกค้าอ๋อคิวเหลือไม่เยอะแล้ว ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะแยกน้ำคุณปลายนะคะต่อด้วยของอ่ายำมาม่ากับยำมะม่วงนะคะอย่างละหนึ่งต่อด้วยของคุณพึ่งนะคะสองรายการ ค่ะค่ะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ
เส้นทะเลนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอแบบเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มืดตรึบมาแล้ว
เร็วมาแล้วค่ะ มาหรือเปล่าไม่รู้ตื่นเต้นไว้ก่อนหนูอะ ของลูกค้าเจ็ดสิบบาทจ้า ประมาณสามสิบระวังนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตรพิเศษ อันนี้ก็แยกน้ำ
แล้วพวกกลับบ้านนะ
อ่ะฮะ
แล้วกลับบ้าน
เขียนเขียนเขียนกลับบ้าน
นี่ไงครึ่งชั่วโมง
มามา มาเร็วด้วยนะเนี่ย
ลูกค้า
แถวบ้านผมด้วย
ใช่
มืดมาก
ปกติยังมองไกลๆอยู่เลย
เมื่อวานก็บอกไม่มี แล้วที่เรามาจากไหน
ต่อ
ก็ตอนกลางวันผมไปศรีราชาตกหนักมาก
เจ๊คะ มืดค่ะ มืดง่วงเลยค่ะ
เออ
เก็บไว้ขายพรุ่งนี้ค่ะ
พอขากลับท้องฟ้าสว่างโล่งเลย
เจ๊เก็บไว้ขายพรุ่งนี้เจ๊
หน้าป่าร้อนนะพี่
ครับ
ทำโทษเลย
เจ๊แป้งหมดแล้วเหรอ
เออคล้ายๆกับว่าฝนมันจะตกนะ
อ๋อนึกว่าบอกว่าเจ๊เดี๋ยวก็ไปแล้ว
มันก็เลยร้อน
เจ๊นน เอาเหรอ เคบับหมดแล้วเหรอคะ
คนกำลังออกเลยอ่ะ
อันนี้แยกน้ำพิเศษ ยำอะไรจ้าลูกค้า
ยำวุ้นเส้นแยกน้ำพิเศษ
พิเศษกำลังทำเลยจ้าเสร็จแล้ว
เท่าไหร่คะ
ของลูกค้าแปดสิบบาทจ้า อันนี้ลูกค้าสั่งแยกน้ำนะ คุณปลายนะคะ
ใช่ค่ะ โอนแล้วนะคะ
แปดสิบบาทจ้ะขอบคุณค่ะ ต่อไปยำมาม่าไม่ใส่พริกใส่เครื่องมาม่าได้
เสียบได้เลยใช่ไหมคะ
เสียบได้เลยจ้า แยกน้ำพี่ให้แยกเส้นไปไหมคะยำไปเลยเลยแยกเส้นมันจะง่ายต่อพี่เวลาไปทำไปคลุกอะค่ะ
แยกก็ได้ครับ
แยกแยกเส้นอย่างเดียวอะหมายถึงแยกเส้นไม่ต้องแยกน้ำอะค่ะ
อ๋ออ่าแยกเส้นเลย
ค่ะ มันง่ายมันเข้ากันง่ายกว่าที่พี่เอาไปคลุกเอาเองค่ะ
ร้านโทษนะ
เตรียมเลยค่ะ
อยู่ข้างหน้านะข้างหลังต้องห่วงรถผมบังอยู่
ยำมะม่วงนี่เป็นมะม่วงใส่อะไรดีจ๊ะพี่ปูม้ากุ้งสุกกุ้งดิบอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกได้ค่ะพี่
เอาปูมาแล้วกัน
ยำปูม้ากับยำหอยนางรมเสร็จยัง
สักครู่นะคะพี่พี่ตั้ม ใช้พี่ตั้มไม่ได้พี่เดี๋ยวหนูดูให้แป๊บนึงนะคะ
ดูคนนะครับมืดตึ๊บเลย
ปูม้าก็หอยนางรมนะคะคุณพึ่งเดี๋ยวต่อคิวนี้เลย ค่ะพี่แป๊บนึงนะคะลูกค้านั่งรอด้านในก็ได้นะ ปูมานะคะ
มาครับ ตอนนี้ลูกค้ากังวล ฟ้ามืดเลย
ตอนผมมายังอยู่กับลุงพนัทเลยนะ ไกลลิฟต์เลยอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โหมาเร็วมากเลย
มาเร็วเร็วมาก
เนี่ยขึ้นเร็วมากเลยอะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงปลายตึกอยู่เลยพี่
เร็วมากเลยอ่ะ
ใช่
ตรง จะรีบให้ก็เดี๋ยวลูกค้ากินดิบ
เมื่อวานก็ตกตอนราม เมื่อวานก็ตก
ใช่ครับ แต่วันนี้น่าจะเอาเรื่องเนาะ
เมื่อเมื่อวานอะไรนะคะ
ตกไหมเมื่อวาน
เมื่อวานตกปะวะพี่ตั้ม
ตกเนาะ
เหมือนแม่ค้าไม่ได้อยู่ที่ร้านอะพี่
เหรอ
เมื่อวานนี้พอดีดีลีทไปหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะลบไปหมดแล้วความจำหนูเออ อ่าเงียบนิดนึงค่ะเมื่อวาน
อ๋อ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว โอ้พี่ยิ่งรีบยิ่งช้าเอาใหม่ตั้งสติก่อน
ใจเย็น
ในเวลาเห็นฝนทีไรลมแรงทีไรหนูตื่นเต้นทุกที
ๆไม่น่าจะมีลมเนาะ จะมาเร็วเกิน
เร็วเกินค่ะ
ครับปูม้า
พี่อาจจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
โอ้โหมืดมากเลยนะ
ตรงนี้ไม่มีคิวเอ้ยเหลือเหลือคิวเดียวสองอย่างค่ะพี่
ของพี่คิว
พี่คะเสียบไว้ตรงนี้เลย เสียบได้เลยค่ะ
ใช่ครับเจ็บเลย
ของพี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบค่ะปูม้าเก้าสิบยำมาม่าเจ็ดสิบบาทจ้ะพี่
ครับผม
ถ้ารถยนต์มาผมจะไม่เดือดร้อนนะวันนี้ผมเอามอไซค์มาด้วย
วันหน้าพี่วงเล็บว่าแยกเส้นเนาะพี่เนาะ วันหน้าวงเล็บว่าแยกเส้นถ้าจะเอาแบบนี้นะคะพี่
อ๋อครับผม
ร้อยหก
<laughs> ได้ใส่ชุดกันฝนแน่ผม
ตอนที่แปดร้อยสี่สิบจ้า
มืดตึ๊บเลย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ ปูม้าของหอยนางรม เมไปไหนแล้วนี่ น้องร้องทำไม น่าจะรออะไรนานไม่ได้เลยค่ะพี่ เออกลัวฟ้าฝนใช่ปะนั่นแหละสงสัยเคยเจอ เออ ผ้ากลัวน้องแล้วตอนนี้พี่ตา ร้องซะตื่นเต้นยิ่งกว่ากลัวฝน ไออันนี้อยู่ไหน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝนมาแล้ว ถ้าเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ